สวัสดีนะครับ วันนี้ อ่าผมก็ได้ มางานบุญนะครับ คืองาน อ่าทำบุญบ้านใหม่ของผู้ใหญ่สัญญานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับอ่าอำเภอหนองบัวแดงนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นพิธี อ่าแบบบ้านๆนะครับ แบบชาวบ้านบ้านนะครับนี่ฮะ ก็จะมีเสื่อหมอนนะครับ แล้วก็มีหาบเงินหาบทอง มีข้าวสาร นะครับ โอ้แล้วก็มีข้าวมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้นะครับ นี่ฮะ มีเบียร์มีเหล้ามีหาบเงินหาบทองนะครับ เอ่ออาหารหวานคาวก็มีนะครับ อันนี้คือพิธีอ่าแบบ อ่าบ้านๆของพี่น้อง อ่าชาว อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ
ธัมมชโย สังฆชโย อิติปิโสภควา ยาตรายาตีโย ธัมมชโย สังฆชโย อิติปิโสภควา อย่าเรื่องงามยามดีเดี๋ยวคอยจะโห่เดี๋ยวนะ โอมโอมโอมโอ้ย โอมโอมโอมโอ้ย
โมงเท่งโมงเท่งโมงเท่งโมงโมงเท่งโมงเท่งโมงเท่งโมงโมงเท่งโมง เปิดเพลงมันๆได้ไหม จะได้เต้นเปิด เปิดเพลงมันๆให้นะ
โอ้ย ที่ยังพากันวนเวียนอ้อมหากระดอน
อัน เรายาปลาปิ้งเฮาก็ได้มาเยอะเนาะ
เออ
เออเครื่อง
เพิ่ง
เครื่องกินของใส่ก็ได้มาเบิด
เออ
ความเบิดความประหยัด
ความประหยัด ความบ่อึดบ่อยากความบ่ทุกข์บ่ยากความบ่ไข้บ่หนาวได้มาอยู่หรอ
ตอนนี้ผู้นำนะครับผู้นำก็ได้ เจรจาที่จะขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ได้มาได้มาเบิดทุกอย่างแต่พอเออท่านได้มาเบิดทุกอย่างทุกแนวมีแต่แนวดีๆเนาะพอเนาะเมื่อท่าน
ส่วนคุณลุงที่ข้างบนนะก็คล้ายๆว่าแบบ เป็น เสาหลักของบ้านเรือนนะครับ ก็เจรจา
เออว่าจังไหนวะนี่ว่าจังไหน
ว่า จะขอขึ้นได้ไหมบ้านใหม่วันนี้เขาก็
วันนี้ก็เชิญขึ้นบ้านกันแล้วครับ
อัญเชิญขึ้นบ้านใหม่นะครับว่า
เป็น
วันนี้เป็นวันดียามดีนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็เชิญขึ้นได้เลยนะครับ
หนาวก็ได้มา
ก็คล้ายๆงานแต่งงานนะครับ งานประเพณีของ ของทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็มี
เออ
คล้ายว่ามี
ขาใส่
สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่จะมา
มานำกัน
อ่า
เหยียบคันหนึ่งเงินหมื่นแดนมาห้อง
คารวะหรือว่ามาจะนำขึ้นบ้านใหม่เพื่อเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ
ป่าน้ำ เงินหมื่นแดนมาห้อง
ครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับ
เหยียบพัน พันสองเงินแสนแลน
แอนมาเขา
ครับนี่ก็วิธีการ
เหยียบพันสร้างมาเต่าแลนมาหา
เดินขึ้นบันไดนะครับก็ต้อง เอาเท้า
สร้างมาเต่าแลนมาหา
ซ้ายนะครับ เหยียบขึ้นก่อนนะครับ
ถ้าสี
อ่าต้องพร้อมๆกันนะครับ นี่คือ มีเป็นครอบครัวนะครับ
เก็บไปช่วยแบบนี้บ่เคยมี
พ่อแม่ลูกนะครับเท้าซ้ายนำนะครับนำขึ้นก่อน
เป็นเศรษฐีมีเงินเกิด
แล้วก็จะมี
เพิ่นจากเพื่อพัฒนา
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ด้านบนนะครับ คอยโห่ต้อนรับนะครับ
เป็นพนักหัวหน้าหมู่
เงินก็ซื้อมือละแสนสองแสน
นี่ครับพิธีของ หนองบัวแดงนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ
สองกำแพงบ่มีแผลเอานี้ได้
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ
คนถูกให้มาขอเพิ่งเป็นพัน
ก็ได้ เอานำภาพดังกล่าวนะครับเอามาเผยแพร่นะครับให้แก่พี่น้อง
คนถูกให้มาขอเพิ่งเป็นพัน คนถูกให้มาขอเพิ่งเป็นพันหาถึงมั่งบัดมา
เอฟซีทุกท่านได้ชมนะครับ
คนถูกให้มาขอเพิ่งเป็นพันเขาเป็นของพ่อมใส่ค่อยเพิก นี่บัดนี้สิไหว้พระสักคนเด้อสิไหว้พระสินอนฝันสิฝันดีพ่อสะดอก มาฟังเอิญ
นี่ครับก็เป็นพิธีการนะครับหรือว่าพิธีกรรมของอ่า พี่น้องชาวหนองบัวแดงนะครับ การพูดการชวนกันคุยนะครับอ่าแก่เจ้าของบ้านแล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งเชิญอีกฝ่ายหนึ่งอ่าบอกตามนะครับนี่ก็ก็เป็นพิธีการที่อ่าเพื่อเป็นสิริมงคลแก่แก่บ้านนะครับแก่ครอบครัวนะครับแก่ผู้อยู่อาศัยนะครับ นี่นะครับ อ่าครับเดี๋ยวเราไปติดตาม
นั่นนี่แหละ
อ่าด้านบนนะครับหรือว่าในบนบ้านนะครับว่าอ่าพิธีการเขาเป็นแบบไหนยังไงนะครับ
ทำให้เงินไม่นี่แหละ
อ่าครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้วครับก็เห็นวิธีการนั่นก็คือ
ขอเจ้า ฉันเที่ยวหนามาเป็น แท่นเมื่อร่วมเป็นแก่ที่เป็นเจ้าของ
อ่าเขาจะปูที่นงที่นอนนะครับ แล้วก็
ทางนี้เหรอ
พระ ที่เมื่อกี้ก็
สาธุปริภวานเมตังเมตาทัตตาทิตาตาเปตังคันตุสเมกาเมจรูเป
นี่ครับ
ตาต่อทลายตนที่ทิ้งปฏิระโกปะละทัที่ขึ้นบ้านใหม่กำนันเพื่อ ฐานมั่นตลอดทั้งวงศาคณาญาติที่ร่วมพิธีในวันนี้ ให้สัญญาสิ อืม ให้สัญญาได้นำพวงปากกาฐานมั่นตลอดทั้งวงศาคณาญาติที่
นี่ก็คือตัวบ้านนะครับที่เรามาทำบุญบ้านวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ก็สวยนะครับ ก็ดูแล้วมีราศีนะครับ อยู่ก็
ถือเพื่อนเทวดามาเป็นสักขีพยานแล้วบัดนี้ก็สิไหว้พระ
มั่งมีสีสุขนะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ
ไหว้พระแล้วก็สินอนฝันเบิ่งสิฝันดีบ่
ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยติดตามนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมาก